สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง iK&Air TV อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาฟิตเนสอยู่ใกล้ๆบ้านผมก็คนมันหล่อครับท่านผู้ชมที่จริงเราไม่ต้องมาก็ได้หรอกเพราะว่าผมหล่ออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาฟิตเนสอะนะหล่อมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็ได้อะไม่อยากโม้วันนี้ผมมีอะไรอยากจะบอก มีความในใจอยากจะบอกกันนะช่วงนี้ช่วงโควิด แต่เดี๋ยวตัดภาพไปหาคุณแอร์ก่อนว่าเขาทำอะไรแล้วกลับมาดูว่าผมจะพูดอะไรจะบอกอะไรท่านผู้ชม
สวัสดีครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เมืองไทยคนไทยที่ดูกันอยู่ตอนนี้แหมคุณอิกนี่อิกคิวนี่ขยันจริงๆไปออกกำลังกายฟิตเนสนะครับก่อนที่เขาจะ lockdown ปิดกันนี่เดี๋ยว lockdown ยังไงเดี๋ยวอิกก็เล่าให้ฟังนะนี่มาทักทายแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปดูกันต่อว่าคุณอิกจะเล่าอะไรให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ Let's go.
โอเคครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกทีนะได้ไปดูท่านแอร์ไปแล้วตอนนี้ผมก็เพิ่งเล่นฟิตเนสเสร็จไปว่าเป็นประมาณเวลา2 ทุ่มนะครับดึกแล้วตอนนี้เข้าหน้าหนาวก็เริ่มมืดเร็วหน่อยครับก็เยอรมันนะครับโรคโควิดยังระบาดอยู่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเขาก็จะ lockdown รอบที่2ปิดเกือบทุกสถานที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยปิดหมดมีแต่ให้ไปซื้อ take away เกือบจะเป็นปีแล้วเนาะโควิดก็เห็นใจผู้ประกอบการทุกท่านนะครับไม่ว่าจะธุรกิจไหนก็ตามแล้วก็ลูกจ้างทุกรายนะครับบางคนก็ได้รับเงินเดือนแค่ครึ่งเดียวบางท่านก็ต้องโดนไล่ออกโดนปลดงานครับเพราะว่าบริษัทหรือที่ทำงานอาจจะไปไม่ไหวและผู้ประกอบการบางท่านก็ก่อตั้งกิจการตัวเองมาด้วยความฝันแล้วก็ก่อตั้งมาเป็นหลายสิบปีก็ต้องฝันนั้นก็ต้องละลายพังทลายลงไปอะไรประมาณนี้ครับก็มีคนสนิทอยู่ใกล้ตัวอยู่ครับเขาก็มีธุรกิจกิจการเขาก็ต้องยกเลิกไปขายทุกอย่างขายบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเห็นใจเขานะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือลูกจ้างก็ตามนะครับช่วงโควิดนี้ลำบากกันหน่อยแต่ยังไงมันก็จะผ่านไปนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอดทนไว้สู้ๆยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับร่างกายก็สำคัญเท่ากับสุขภาพจิตใจเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าทำแต่งานหาแต่เงินแล้วลืมดูแลสุขภาพแล้วเอาเงินนั้นไปให้หมอใช้ที่หลังครับมันก็ไม่ถูกต้องนะหรือไม่ก็ออกแต่กำลังกายแล้วไม่หาเงินมาใช้มันก็อันนี้ก็ไม่ถูกอีก นะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเดี๋ยวให้คุณแอร์ปิดรายการแล้วกันเนาะใครชอบก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
ครับผมอย่างที่อีคิวบอกไว้นะครับว่าให้ทนกันไว้สู้ๆกันไป พวกเราก็ชนะไอ้โรคโควิดนี้ไปเองนะครับผมก็อย่ายอมแพ้กันชีวิตต้องเดินก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคน พวกเราก็แย่ทุกคนนะครับ คนที่ไม่มีงานทำตอนนี้ที่เมืองไทยหรือที่นี่ก็ตามทุกคนแหละที่นี่ lockdown ก็ต้องปิดร้านอาหารกัน บางคนทำงานไม่ได้ บางคนทำงานไม่ได้ตั้งแต่เดือนมกราแล้ว ส่วนคนที่เป็นโรคติดโรคนี่ก็น่าสงสารกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆต่อไป แล้วก็อดทนกันไว้ แล้วเรา จะชนะไอ้ความสิ่งร้ายนี้ไปเองนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าวิดีโอใหม่ข้างหน้า เวลาเราไปข้างนอกกันกินอะไรทานอะไรอร่อยอร่อยเล่าเรื่องตลกตลกๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ iK&Air TV